สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแก้วนะคะ วันนี้ฉันมีประสบการณ์ส่วนตัวของฉันจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ฉันกับพี่โทนเราอยู่กินกันมาหลายปี ถึงแม้ว่าพี่เขาจะมีอายุต่างจากฉันถึง 25 ปีก็ตาม แต่พี่เขาก็ยังดูแลฉันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ฉันได้รับโทรศัพท์จากเมย์เพื่อนสนิทของฉัน เมย์เป็นเพื่อนสนิทของฉันตั้งแต่สมัยที่เราอยู่บ้านนอกที่ต่างจังหวัดด้วยกัน แต่เมย์ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้ววันนี้เมย์เธอก็กลับมา แล้วก็โทรมาหาฉัน เพื่อที่จะมาเยี่ยมและมาพักอยู่ที่บ้านของฉันสัก 2-3 วัน ฉันจึงบอกที่อยู่ของฉันให้กับเมย์ไป แล้วไม่นานเธอก็เดินทางมาถึงบ้านของฉันค่ะ แก้วดีใจจังเลย นี่กี่ปีแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันน่ะ โอ้โห เกือบ10 ปีได้แล้วมั้งเมย์ เธอไปอยู่เมืองนอกตั้งนาน สวยขึ้นนะเนี่ย ฉันเอ่ยชมเพื่อนสาวไป แหม ว่าไปนะแก้ว เธอเองก็สวยขึ้นนะเนี่ย ดูสิ อวบมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะเลย สมัยก่อนตอนอยู่บ้านนอกนะ ผอมๆ ดำๆ ดูแล้วดูไม่ได้เลยอะ ตอนเนี้ยเธอสวยขึ้น แทบจำไม่ได้เลยนะ เอาชมกันอยู่นั่นแหละ ว่าแต่เมย์เธอกินอะไรมาหรือยัง เดี๋ยวฉันน่ะจะไปหาอะไรมาให้กินนะ ดีเลยกำลังหิวเลย ขณะที่ฉันกำลังจะลุกไปทำอาหารให้กับเพื่อน สามีของฉันก็เดินลงมาจากชั้นบนของบ้านพอดี แล้วเมย์เพื่อนของฉันก็หันไปเจอกับสามีฉัน เมย์จึงเอ่ยทักทายสามีของฉัน สวัสดีค่ะพ่อ พี่โทนหันมองหน้าฉัน แล้วก็ส่งยิ้มแห้งๆให้กับเมย์ ก่อนที่จะบอกกับฉันว่า แก้ว นั่งคุยกับเพื่อนไปก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่จะไปทำอาหารให้กินเอง อ๋อ เอางั้นเหรอจ๊ะพี่ ขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วฉันก็นั่งลงข้างๆเมย์ ตอนนี้เมย์ทำหน้างงมากๆ ก่อนจะพูดกับฉันว่า แก้ว ทำไมเธอถึงเรียกพ่อของสามีว่าพี่ล่ะ ฉันหัวเราะออกมาอย่างลืมตัว ก่อนจะบอกเมย์ไปว่า จะบ้าเหรอแก นั่นน่ะพี่โทนสามีของฉันเอง ไม่ใช่พ่อสามีสักหน่อย พอเพื่อนสาวของฉันรู้แบบนี้ ก็ยิ่งทำหน้างงไปกันใหญ่ อะไรกันแก แล้วสามีของแกคนที่หล่อๆไปไหนแล้ว ทำไมถึงได้มาเอาผัวรุ่นพ่อขนาดนี้ล่ะ แก่ก็แก่หัวก็หงอก เวลาไปไหนด้วยกันน่ะ แกไม่อายคนอื่นบ้างหรอ ฉันบอกตามตรงนะคะว่า ตอนนั้นฉันก็ไม่ค่อยพอใจกับคำพูดของเพื่อนสักเท่าไหร่ ที่มาติติงสามีของฉัน ถึงแม้ว่าสามีของฉันจะแก่ไม่หล่อ แต่ตลอดเวลาที่ฉันอยู่กับสามีมา พี่เขาก็ดูแลเอาใจฉันเป็นอย่างดี และฉันก็เข้าใจนะคะว่าเพื่อนของฉันน่ะ เขาเป็นคนปากไว พูดอะไรไม่ค่อยจะคิด ฉันจึงบอกกับเพื่อนฉันไปว่า ฉันไม่อายหรอกเมย์ ถึงแม้ว่าพี่โทนเขาจะแก่หัวงอก แล้วก็จะไม่หล่อ แต่เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงรักพี่เขา ทำไมเหรอ เคยเห็นบ้างไหมล่ะ เคยเห็น บ้านหลังใหญ่ๆ แอร์เย็นๆที่เธอนั่งอยู่เนี่ย นี่เป็นบ้านของเขา และตอนนี้พี่เขากำลังไปทำอาหารให้เธอกิน โดยที่เขาไม่รู้จักเธอมาก่อน และตลอดเวลาหลายปีที่ฉันอยู่กับพี่เขามา ฉันมีแต่ความสุข พี่เขามาเติมเต็มชีวิตให้ฉัน เธอรู้ไหม ไอ้ผัวหล่อๆที่เธอว่าที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ มันไม่ทำอะไรเลย มันให้ฉันทำทุกอย่าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ มันก็ให้ฉันเป็นคนส่ง แถมมันยังเอาเงินของฉันไปเลี้ยงเมียน้อยอีกด้วย ผัวแบบเนี้ยเหรอ ที่เธอจะให้ฉันทนอยู่ด้วยอ่ะ ผิดกับพี่โทน ที่ไม่เคยทำอะไรฉันเสียใจเลยสักนิด ฉันอยู่กับพี่เขามาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ งานบ้านงานช่อง นอกจากเขาเป็นคนทำหมดแล้ว และแบบเนี้ย เธอจะไม่ให้ฉันรักพี่เขาได้ยังไง พอฉันได้พูดระบายออกมา ฉันก็รู้สึกโล่งใจมากๆ ที่ได้อธิบายให้เพื่อนฉันฟัง ให้เขาเข้าใจสามีของฉัน ฉันขอโทษนะแก้ว ที่ฉันเข้าใจสามีของเธอผิดไปน่ะ เมย์เอ่ยขอโทษฉันอย่างคนรู้สึกผิด ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันน่ะก็ไม่ได้โกรธอะไรเธอหรอก เพียงฉันแค่อยากจะอธิบายให้เธอฟังว่า บางคนที่เราเห็นแต่ภายนอกดูดีอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นเลย ฉันอยากจะบอกเธอว่า เธออย่าเพิ่งตัดสินใครแค่ภายนอก ขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่ สามีของฉันก็ออกมาตามให้ฉันและเมย์เข้าไปทานอาหารที่เขาทำเอาไว้ให้ ว้าว ฝีมือทำอาหารของพี่โทนน่าทานจังเลยนะคะ มิน่าล่ะยายแก้วถึงได้มีเวลาสวยขนาดนี้ แถมยังมีน้ำมีนวลขึ้นอีก เพราะพี่โทนทำอาหารอร่อยนี่เอง หลังจากนั้นเราสามคนก็นั่งกินอาหารอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งเราต่างแยกย้ายกันเข้าไปพักผ่อน ขณะที่ฉันกับสามี หลังจากอิ่มอาหารมื้อนี้แล้ว เราสองคนผัวเมียก็มานอนคุยกันตามประสา สามีของฉันพูดขึ้นมาว่า แก้ว แก้วไม่อายเพื่อนเหรอ ที่มีสามีแบบพี่อ่ะ แก่ก็แก่หัวก็งอก แถมยังเป็นรุ่นพ่ออีกต่างหาก ฉันลุกขึ้นนั่งแล้วก็มองหน้าพี่เขาทันที พี่ได้ยินที่ยายเมย์พูดเหรอ ฉันเอ่ยถาม เขาพยักหน้าแทนคำตอบ แต่สีหน้าของพี่เขาดูเศร้าๆ ฉันจึงบอกกับพี่เขาไปว่า พี่ พี่อย่าคิดมากนะ เมย์มันเป็นคนปากไวอย่างนั้นแหละ พูดอะไรไม่ค่อยจะคิด แต่พี่จำไว้เลยนะว่า ฉันน่ะรักพี่มาก ต่อให้พี่แก่หัวงอกมากกว่านี้ เดินไม่ไหว ฉันก็ยังจะรักพี่ และฉันก็จะดูแลพี่เอง พี่เชื่อใจฉันนะ ว่าฉันน่ะรักพี่จริงๆ ต่อให้ใครจะมาว่าอะไร ก็ช่าง พี่มั่นใจในความรักของฉัน เพราะชีวิตคู่มันขึ้นอยู่ที่เราสองคนนะ แค่มีฉันกับพี่สองคนก็พอ คนอื่นจะพูดยังไงอ่ะ ก็ช่างเขาไปเลย พอเขาได้ยินคำพูดที่ออกจากปากของฉัน เขาก็ยิ้มแล้วก็ดึงฉันเข้าไปกอด ขอบคุณนะที่รักคนแก่อย่างพี่ แล้วหลังจากนั้นฉันกับพี่เขา เราก็อยู่ดูแลกันมา นี่ก็จะเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ ที่เราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา ทั้งฉันและเขา เราสองคนต่างมีความสุข ไม่ต่างจากวันแรกที่เราได้เจอกันเลย จบแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ